สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เราก็มาเจอกันต่อในกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง เหตุการณ์ตามช่วงเวลาให้ถูกต้องค่ะซึ่งตัวคำตอบนะคะจะอยู่ในถุงนะคะ ให้เด็กๆหยิบออกมาได้เลยค่ะ และให้เด็กๆตัดออกมาเป็นรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณครูพี่โฟกัสก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วเด็กๆก็นำมาตั้งไว้เลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูนะคะจะมีทั้งหมด 3 เซตค่ะเด็กๆ ซึ่งช่วงเวลาก่อนหลังนี้เป็นช่วงเวลากลางวันกลางคืนนะคะ เซตที่1เป็นยังไงคะเด็กๆ เราตื่นนอนแต่เช้าใช่ไหมคะก็เป็นลำดับที่1ต่อไปเมื่อตื่นนอนแล้วเราก็อาบน้ำแล้วก็มาอ่านหนังสือใช่ไหมคะ และก็ค่อยเข้านอนถูกต้องไหมคะเป็นช่วง เหตุการณ์ที่2และ3ต่อไป ถ้าเราจะทำความสะอาดค่ะเด็กๆเราจะต้องอาบน้ำก่อนไหมคะ หรือว่าเราจะต้องทำความสะอาดก่อนเราจะต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ เมื่อเรากวาดขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องโกยขยะก่อนเด็กๆก็เอามาตั้งไว้เลยค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่2และเหตุการณ์ที่3ถึงเราจะต้องทำความสะอาดตัวค่ะอันนี้นะคะเป็นเซตที่3นะคะ เป็นการดำรงชีวิตของนกฮูกนะคะ ซึ่งนกฮูกเนี่ยจะดำรงชีวิตตอนกลางคืนนะคะในขณะ ที่นกฮูกนะคะจะออกไปหาอาหารนะคะ นกฮูกก็จะตื่นก่อนใช่ไหมคะ เป็นอันดับที่1และก็ออกไปหาอาหารนะคะ เมื่อออกไปหาอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้กลับมานอนนะคะที่เดิมนะคะของนกฮูกเมื่อเด็กๆเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทากาวเลยค่ะ ทากาวติดให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆไม่ต้องทาเยอะนะคะ ติดทุกรูปเลยตามที่เด็กๆตั้งไว้นะคะ เด็กๆติดเสร็จหรือยังคะ ตอนนี้ของคุณครูพี่โฟกัสติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกภาพเลยเมื่อเด็กๆติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมินนะคะ ผู้ปกครองประเมิน เด็กๆประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย และถ่ายผลงานมายังในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ